ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เข้ามาสู่เกม War นะครับ EP นี้เดี๋ยวผมจะลองมาเปิดกล่องกิจกรรมหน่อยนะครับ ผมเปิดไปหลายกล่องแล้วล่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะได้เป็นชิ้นส่วนปืน ชิ้นส่วน robot เจ้า สกายลอตนี่ผมยังไม่ได้เลย เปิดทีละกล่องทีละกล่องยังไม่เจอของดีสักที เดี๋ยวผมสะสมเหรียญโทเค็นมาได้ 1,000 แล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวลองเปิดอัตโนมัติสัก10กล่องทีเดียวรวดเดียวเลยนะครับ ดูว่าจะได้ชิ้นส่วนเจ้าสกายลอตบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเผื่อจะได้สะสมมาเล่นบ้างครับ โอเค งั้นก็คลิกเดียวเลยครับ 10 กล่อง โอ้เหมือนจะให้มาแค่ เห็นเหมือนมีชิ้นส่วนอยู่อันเดียวเองนะ จะเป็นปืนซะส่วนใหญ่ เอาละ 10 กล่อง เดี๋ยวผมเปิดเรียงๆกันไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้ย 500 เอง ปั๊บ เมื่อกี้เห็นแค่เหมือนมีใบเดียว ได้มา 500 แล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนปืน โอเค 500 เองเหรอ ไม่มีระดับ 5,000 ชิ้นส่วนบ้างเลยนะครับ เหลืออีก2กล่อง เดี๋ยวก็จะได้เป็นรางวัลพิเศษแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดกล่อง 150 150 นี่ก็จะเปิดได้ประมาณ 4 กล่อง โอเค 4 กล่องครับ ดูว่าจะมีอะไรมาให้เลือก จะเป็นปืนใหม่นะครับ โชะ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ได้มาเล่น กล่องที่2ในกล่องชิ้นส่วน 150 นี่ เหมือนจะไม่มีเจ้าสกาย อ๋อ มีสกายลอดด้วย แล้วมีชิ้นส่วนเปล่า อ๋อ จะเป็นรางวัล จะเป็น1ตัวไปเลย โอเค ไปครับ อีก2กล่อง ชิ้นส่วนปืนครับ ก็สะสมไปครับ ฤดูกาลนี้ไม่ได้ก็ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าก็อาจจะได้มาเล่นครับ 10,000 ชิ้น 10,000 ก็ 1 กระบอก กล่องสุดท้ายละ เหรียญหมด โอ้ย อย่างนี้เอาเป็นทองดีกว่าไหมเนี่ย เอามาอัพพลขับ ปั๊บ ทอง 1,500 โอเคครับ เก็บไปใช้ได้ สุดท้ายก็สกายลอดก็ยังไม่ได้มาเล่นอยู่ดี ตอนนี้ก็รู้สึกว่าผมจะได้มา 5,000 แล้วมั้งครับเนี่ย ได้อะไรมา อ๋อ เหมือนจะได้อาวุธมาแล้ว สกายลอตนี้ผมมี 5,000 ชิ้นส่วนแล้ว ขาดอีก เท่ากับมีมาครึ่งตัวแล้วครับ ขาดอีกครึ่งตัว ได้ปืนมาเล่น อันนี้จะเป็นขนาดเบา ผมได้ขนาดหนักมา1กระบอกแล้ว โอเค ได้ขนาดเบามาอีก1กระบอก เก็บไว้อัพไว้ใช้ได้ครับ ปืนใหม่ยังแรงอยู่ แต่ก็เล่นไม่ทันเพื่อนๆแล้วครับ เพื่อนๆได้มาเล่นกันเจอบ่อยแล้วครับ โอเค คลิปนี้ก็มาเปิดกล่องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ